สวัสดีครับแฟนรายการครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีวันอังคารที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสาม นะครับขณะนี้การชุมนุมที่หน้ารัฐสภานะครับ คณะราษฎร ที่จะไป เข้าไป ชุมนุมที่หน้ารัฐสภาก็ยังมีอยู่นะครับ แต่อยากให้ดูคลิปหนึ่งครับที่ น้องไบรท์ชินวัตรจันทร์กระจ่างครับ ว่ายน้ำเข้าไปเลย ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อไปยื่นหนังสือถึงคุณชวน หลีกภัยให้หยุดบอกให้ตำรวจ หยุดให้ ตำรวจ หยุดสลายการชุมนุมโดยใช้แก๊สน้ำตาครับ คุณน้องเนี่ย ในเมื่อไม่ให้ขึ้นฝั่งโดดลงน้ำรัฐสภาเลยชินวัตรจันทร์กระจ่างแกนนำคนรุ่นใหม่โดดลงน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อว่ายไปที่รัฐสภาเกียรติกายครับ
เชี่ย ไลลงไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะครับคลื่นค่อนข้างสูงจริงๆแล้วก็ เชี่ย ไลลงไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะครับคลื่นค่อนข้างสูง
โดดลงไปเลยครับ แล้วก็ นี่ภาพจากข่าวสดครับ คนนี้แหละ ที่ว่ายน้ำเข้าไปรัฐสภาท่าเกียรติกายกับผู้ร่วมชุมนุมคนหนึ่ง เข้าไปแล้วนี่ฮะ นี่ครับยี่สิบสองนาทีที่แล้วครับไบร์ทชินวัตรกับเพื่อน นั่งเรือมาจากท่าน้ำนนท์ขึ้นท่าเกียรติกายไม่ได้ เขาตัดสินใจว่ายไปยังบริเวณโป๊ะ ก่อสร้างพร้อมป้ายหยุดคุกคามประชาชนก่อนเดินเข้าไปในมุมอับของรัฐสภาครับ ว่ายน้ำเข้าไปเลย นี่ฮะ โอ้โห นี่ครับ แล้วก็มีคนบอกขอ respect เคารพคุณไบร์ทชินวัตรเขาว่ายน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อจะไปส่งคำร้องที่สภา สุดยอดมากขอให้ เจ้าแม่คงคาที่ไม่เป็นสลิ่ม ไปถึงสภาโดยปลอดภัยครับ นี่ครับ ว่ายน้ำ หนึ่งชั่วโมงที่แล้ว อันนี้คือก่อนที่เขามาถึงนะฮะ สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีกลุ่มราษฎรนำโดยชินวัตรจันทร์กระจ่างเดินทางมาถึงทางเรือ ปักหลักที่ท่าเกียรติกายชินวัตรเปิดเผยว่า ประชาชนได้เช่ามาเรือสี่ลำแต่ถูกกรมเจ้าท่าเข้าไปยึดเรือก่อน จึงมีการยึดเรือลำที่สองที่ปักเกร็ดครับ โอ้โห มันถึงขนาดนี้เลยอ่ะ ยี่สิบนาทีที่แล้วครับ ชินวัตรจันทร์กระจ่างขอบคุณข่าวสดครับผม ขอบคุณข่าวสดครับ ผมอ่านออกไปไม่ค่อยได้เลย โอ้โห สุดยอด ว่ายน้ำขึ้นท่าเกียรติกาย ร้องหาในชวนหลีกภัย ประธานสภาขอให้หยุดใช้แก๊สน้ำตากับประชาชน นี่ครับ โอ้โห สุดยอดมาก นี่ฮะ ยี่สิบห้านาทีที่แล้วครับ ชินวัตร จันทร์กระจ่างแกนนำคนรุ่นใหม่นนทบุรีพร้อมพกกระโดด กระโดดน้ำเพื่อ ไปหาประธานสภาครับ ขอบคุณ ช่องแปดนะครับ
ถ้าหากเงินยังไม่ปล่อยประชาชนยังไม่ให้ประชาชนไปด้วยบุญกุศลที่ผมทำมาวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอให้กลับบ้านไปเจอกับเวรกรรมที่คุณทำกับเขาไว้ เจ้าหน้าที่
ตอนนี้ ช่างภาพฝั่งนู้นครับ ช่างภาพ ช่างภาพช่างภาพ ผมหน่อย เอาอย่าโดดอย่าโดด เฮ้ย อ้าวโดดไปแล้วเนี่ยเนี่ยทำยังไงเนี่ย เอาไปสภาแล้วไปสภาแล้วมาแล้วมามา
เรือเรือมารับหน่อย
ขอบคุณคลิปจากช่องแปดนะครับ ขอบคุณช่องแปดนะครับไบรท์ชินวัตรว่ายน้ำถึงฝั่งสภาแล้ว ฝากสารถึง รัฐสภาว่า ไม่ได้ต้องการความรุนแรงแค่ต้องการประชาธิปไตยเท่านั้นครับผม อันนี้จาก ที่ไหนออกข่าวอมรินทร์นะครับขอบคุณนะครับ น่าจะชื่อคุณกวางนะครับขออนุญาตรีทวีตหน่อย นี่ฮะจากคุณประสิทธิ์ชัยนะครับเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา ชินวัตร จันทร์กระจ่างตะโกนขอพบชวน หลีกภัยสั่งการให้ตำรวจ หยุดสลายการชุมนุมจนถอยให้ชนไม่ได้หรือ
แต่คุณมาด่า ไอ้ลุงเอ้ย
ไม่ให้เข้า
ผมต้องการมาหานายกชวนให้นายกชวนบอกกับตำรวจว่าหยุดทำร้ายประชาชนนะสภา แค่นั้นเอง ผมไม่ได้ขออะไรมากแต่คุณมาด่าประชาชนเนี่ยมันใช่เหรอตะแก ผมมาหานายกชวน มาขอความเป็นธรรมจากประธานชวน ให้ท่านประธานชวนน่ะ ขอให้หน่อย อย่าให้ตำรวจตำรวจยิงแก๊สน้ำตาใส่น้องๆเลยแค่นั้นเอง ขอแค่นี้ ข้างในเขาจะฆ่ากันตายแต่เจ้าหน้าที่มากันประชาชนอยู่ตรงท่าเรือ ทำไมมันเป็นแบบนี้ครับประเทศเรา ไอ้ลุงเอ้ย
สี่ห้าทีที่แล้วนะครับไทยรัฐทีวีครับแกนนำไบรท์ชินวัตร และผู้ชมอีกรายลงแม่น้ำเจ้าพระยาว่ายเรือไป ที่ท่าเรือรัฐสภา แล้วก็ เข้าไปยังรัฐสภาเพื่อ พร้อมป้ายเรียกร้องครับ ทวีตครับ นี่ครับ คนนี้บอกว่าคุณไบร์ทรับบทคุรุพระเจ้าตากไม่ให้เดินไปใช่ไหมว่ายน้ำเลย
ที่จะเดินเข้ามา
นี่ฮะ
เตรียมห่วงยางกันอยู่ที่บริเวณท่าเรือเกียรติกาย
ขอบคุณคลิปอมรินทร์ฮะ
แต่ว่าท่าเรือเกียรติกายเนี่ยผู้ชุมนุมไม่สามารถที่จะเดินเข้ามาถึงท่าเรือรัฐสภาได้นะเพราะเขามีแนวกั้นของเขาอยู่ เพราะฉะนั้น
น้ำแรงเนี่ยโหสองคนไม่เก่งนักว่ายน้ำเลย
คู่ก็เลยนะฮะใช้วิธีการนะครับสวมห่วงยางนะฮะกระโดดลงน้ำแล้วคุณผู้ชมดูนะฮะว่าเขาก็จะว่ายน้ำไปเรื่อยๆนะครับว่ายน้ำไปตามแนวนี่นะฮะเพื่อที่จะไปขึ้นที่ท่าเรือรัฐสภา แต่เป็นแนวหน้าสองคนเท่านั้นนะครับที่พยายามว่ายน้ำเข้าไปเนี่ยนะฮะนี่เป็นภาพ
ขอบคุณอมรินทร์นะครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้
สดๆนะครับคุณผู้ชม
คุณครูดิด้วยนะครับ คุณกวางกล้องอมรินทร์จับภาพไบร์ทชินวัตรลงจากเรือคล้องห่วงยางว่ายตั้งใจไปส่งข้อร้องแต่ไม่สามารถ เข้าทางฝั่งเรือสภาได้จึงเข้าแนวก่อสร้างอาคารแทนครับ นี่ครับล่าสุดไบร์ท ขึ้นว่ายน้ำเข้าไปในรัฐสภาได้แล้วครับดูคลิปนี้ไปครับ
พยายามที่จะขึ้นไปบนเรือแล้วตอนนี้อย่างปลอดภัยแล้วนะครับ ตอนนี้สามารถที่จะขึ้นไปบนเรือ ที่จอดอยู่ริมกำแพงรัฐสภาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ยืนขึ้นแล้วก็เอาห่วงยางออกนะครับตอนนี้ทั้งสองคนปลอดภัย
คนนี้ก็ยืนเฉยเลยนะไม่มาช่วยเลยเลย น่าจะมาช่วยหน่อย
แล้วก็ได้ยืนขึ้นบนเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการชูป้าย นะครับพยายามที่จะเดินเข้าไปในประตูในกำแพงรัฐสภานะครับตอนนี้ มีการ ปีน บันไดไม้เข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ไบรท์และผู้ชุมนุมอีกคนหนึ่งได้เข้าไปในพื้นที่รัฐสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยไม่ได้มีเจ้าหน้าที่หรือใครเข้ามาจับกุมแต่อย่างใดนะครับ จะเห็นได้
นี่ฮะจากคุณสงวนครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีไบร์ทชินวัตรแกนนำ พร้อมเพื่อนโดดลงน้ำครับ โอ้โห นี่คุณจอมขวัญทวีตเลยนะครับชินวัตรแกนนำกระโดดลงน้ำลอยคอไปหาประธานสภาพระเจ้าที่ยืนยันไม่ให้เรือผ่านท่าเรือเข้าไปครับ
ว่ายไปเรื่อยๆนะครับใกล้จะถึงบริเวณ
ขอบันทึกคลิปนี้หน่อยครับ
กำแพงของรัฐสภาแล้วนะครับโดยทางเจ้าหน้าที่ไม่ได้เข้าใกล้มากเท่าไหร่นะครับแต่คอยสังเกตการอยู่ห่างๆ โดยมีเรือทั้งหมดสี่ลำอยู่บริเวณไบรท์นะครับ ทางผู้ชุมนุมก็ยังประกาศนะครับบอกว่าอย่าเข้าใกล้ไบรท์ ให้คุณผู้ชมดูภาพตอนนี้ไบรท์ใกล้จะถึงบริเวณรัฐสภาแล้วนะครับ
ขอบคุณไทยรัฐนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ
อีกไม่กี่สิบเมตรเท่านั้นจะว่ายถึง กำแพงรัฐสภา ขณะ นะครับแล้วก็ไบรท์
โอ้โหคนนี้ชมเลยนะครับคุณไว้คือสุดจริงนับถือใจเขาชิหาย ในเมื่อกษัตริย์ที่สุดในโลก ประชาชนต้องช่วยเหลือกันเอง โอ้โหนี่ฮะ จริงใหญ่มากนะครับนี่คือรัฐสภานะครับ นี่ครับให้สแกนดูนะครับ อันนี้อีกมุมหนึ่งครับของ The Standard นะครับ ขอบคุณทุกคลิปนะครับ โอ้โห เห็นคลิปทั้งหมดแล้วก็ยอมใจนะครับน้อง ชินวัตร จันทร์กระจ่าง ผมก็ แปลกใจนะครับว่า ทำไม ประธานชวนซึ่งเป็นประธานรัฐสภา เป็นประธานฝ่ายนิติบัญญัตินะครับมีศักดิ์ศรีเท่ากับนายกรัฐมนตรี ทำไมไม่สั่งอะไรออกไปหน่อยล่ะ ให้ตำรวจหยุด ภาษาเหนือเป็นว่าหมึนซึงลึ่งแค่บอกให้หยุด อำนาจมีเยอะแยะทำไมและทำไมถึงปล่อยขนาดนั้นครับ มันน่าสงสัยไหมครับ จริงๆมันง่ายมากเลยนะ สั่งให้หยุดตำรวจหยุดทุกอย่างหยุดหรือแม้แต่นายกรัฐมนตรีก็ให้หยุด แล้วก็ จัดที่ให้เขามาชุมนุมซึ่งเสื้อเหลืองก็เข้าไปได้ฝั่งคณะราษฎรก็ควรจะเข้าไปได้เพื่อให้มันเกิดความเท่าเทียมกัน อย่างไรแล้ว ผมขอชื่นชมน้อง ชินวัตร ท่านนี้จากใจนะครับนับถือ ในน้ำจิตน้ำใจ ในครั้งนี้ครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษสวัสดีครับ